เอามารับผู้โดยสารในชานชาลาที่หนึ่งครับ
น้องเร็วกว่านี้น้องเอิร์ธเร็วครับน้องน้องรถไฟมาแล้วมาแล้ว เกิดที่ไหน เกิดที่ไหนไป
โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our service and look forward to serving you again. Thank you.
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีจะได้เวลาขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่สองศูนย์เจ็ดต้นทางจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีนครสวรรค์ซึ่งจอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่หนึ่งจะออกจากสถานีท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางโปรดขึ้นขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยขอบคุณค่ะ
Attention please, the ordinary train number two oh seven from Bangkok to Nakhon Sawan will depart in one minute. Passengers traveling on this train, please board in immediately. Thank you.